สวัสดีครับ Channel 501 XX 501 108,900 เล่าเรื่องยีนส์รีวายวันนี้ episode ที่ 132 Channel ของเราวันนี้มีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับว่า ผ้าเดนิมยี่ห้อแรกที่รีวายใช้คือยี่ห้ออะไร แล้วมันใช้ปีไหนถึงปีไหน หัวข้อวันนี้ก็คือว่า Amos Keach ชื่อนี้คือจุดเริ่มต้นของรีวายนะฮะก็จะมาดูว่า เอ๊ะ มันดูอย่างไรว่ากางเกงตัวนี้เป็นผ้าของ Amos Keach นะ กางเกงตัวนี้เป็นผ้าของโคนมินนะ บางครั้งถ้าเราดูออกมันพอจะเดาอายุกางเกงได้คร่าวๆนะครับ ก่อนจะไปดูวิดีโอ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูกัน เท้าความกันก่อนนะครับว่า Levi's Timeline เนี่ยนะฮะในช่วงที่เวลาเขาจะเริ่มผลิต LVC ออกมาตั้งแต่ยุคนู้นเลยนะฮะแบบตั้งแต่ปี 1966 เนี่ย Levi's พยายามทำ Levi's Timeline ออกมาเป็น PDF บอกว่าปีนู้นปีนี้ปีนั้นเป็นอย่างนี้ เพื่อจะได้ผลิตกางเกงในรุ่นออกตอนนั้นเพื่อจะได้ผลิตกางเกงออกมาให้ตรงกับปีพศที่เขาบอกอ่ะก็เป็นจุดโฆษณากางเกงไปในตัวแบบนั้นนะฮะทีนี้มันมีจุดที่น่าสนใจคือว่าในปี 1915 นั้นนะครับ Levi Strauss & Co. begins to buy denim from Cone Mills in Greensboro North Carolina เอ๊ะ Green หรืออันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ Greensboro เหรอนึกว่า Greensboro ซะอีกนะครับอ่ะช่างมัน ความหมายคือว่าก่อนหน้านี้ Levi's ใช้ผ้าของยี่ห้อหนึ่งก็คือ Amos Keach นะครับหรือ Amos Keach นะฮะมาก่อน แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้ Levi's เริ่มซื้อผ้าจากโคนมินนี่นะฮะและก็ใช้มาเรื่อยเลย และตอนนี้อีกบรรทัดหนึ่งเขาบอกว่าในปี 1922 เนี่ย Levi Strauss & Co ตอนนี้ now ตอนนี้ซื้อผ้าเดนิมเฉพาะโคนมินเท่านั้นนี่หมายความว่า Amos Keach เนี่ยตั้งแต่ปี 1922 เป็นต้นไปจะไม่มีแล้วเพราะมีโคนมินตั้งแต่ปี 1915 แล้วนะฮะก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเล่าเท้าความนิดนึงว่าตั้งแต่ที่รีวายเริ่มทำกิจการการค้ามานะครับตั้งแต่ยุคโกลัชเนี่ยนะฮะยุคตื่นทองเนี่ยนายรีวายเขาเล่าให้ฟังงี้นะว่านายรีวายเนี่ยคิดเอาผ้าเต็นท์มาตัดเป็นกางเกงขายก็ขายดิบขายดีนะฮะแล้วก็ในหนังสือพันยุทธสุ่มจินดาเล่มหนึ่งบอกว่าประมาณปี 1860 รีวายคือเริ่มนำผ้าเดนิมเข้ามาขายมาตัดเย็บขายอ่ะเป็นเพราะว่าผ้าบราวดักที่ทำกระโจมรถม้าเนี่ยมันทนทานก็จริงแต่ว่าลูกค้าบอกว่ามันหยาบกระด้าง มันไม่นุ่มถึงแม้ทำงานทนทานแต่มันหยาบกระด้างนะครับ นายรีวายก็เลย หาผ้า ที่เป็นผ้าเดนิมมาเนี่ยในปี 1860เนี่ยมาตัดเย็บเป็นกางเกงปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะมันนุ่มกว่าผ้า brown duck นะฮะตั้งแต่ปี 1860 เป็นต้นมาอันนี้เครดิตจาก หนังสือพันยุทธสุมจินดานะครับ 1860 เป็นต้นมารีวายเริ่มใช้ผ้าเดนิมตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับ และก็ จนกระทั่งมาจดทะเบียนในปี 1873 ที่เป็น blue denim ตัวแรกที่จดทะเบียนมี rivet copper rivet denim นะฮะตรงนั้นก็ยังใช้ผ้าของ อามอสคิชอยู่ นะฮะผมจะบอกว่าผ้าเดนิมที่เขาบอกว่า 1860 มาเนี่ยไม่มียี่ห้อไหนครับมีแค่ อามอสคิชนั่นแหละฮะที่รีวายเริ่มใช้แล้วก็ใช้มาตลอดจนกระทั่ง 1873 จดทะเบียน rivet copper overall อะไรเนี่ยก็ยังใช้ผ้าของอามอสคิชอยู่ตอนนี้โคนมินผมไม่รู้ว่าโรงงานโคนมินเกิดหรือยังนะแต่ไม่ได้ซื้อโคนมินมาใช้นะครับ ให้มาดูไทม์ไลน์ตรงนี้หนึ่งจากไทม์ไลน์ของตรงเนี้ยที่บอกเนี่ย ผมเขียนไทม์ไลน์ตรงนี้ได้หนึ่งว่า ตั้งแต่ปี 1915 เป็นต้นไปเนี่ยนี่ไอ้เส้นสีชมพูนี่คือโคนมินนะเริ่มซื้อผ้าของโคนมินมาใช้นะครับและเขาบอกว่าปี 1922 เนี่ยเริ่มใช้ผ้าโคนมินแต่เพียงยี่ห้อเดียวนั่นหมายความว่าเฮ้ยผ้า <coughs> อามอสคิชเนี่ยเส้นบนเนี่ย มีใช้มาจนถึงปี 1922 เลยแต่ว่าช่วงปีตรงเนี้ยเป็นช่วงที่มีคาบเกี่ยวใช้ผ้าอยู่2ยี่ห้อมีทั้งอามอสคิชแล้วก็มีทั้งโคนมินอยู่ด้วยกันนะครับ แต่พอปี 1922 ปุ๊บจะไม่เห็นผ้าของอามอสคิชและจะเป็นโคนมินล้วนๆ เพราะฉะนั้นช่วงปีนี้ก็จะมีแต่ผ้า อะไรอามอสคิชอยู่อย่างเดียวเลย นี่เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้มันมีผ้า2แบบ ช่วงเวลานี้นะนี่ ที่ทับซ้อนกันอยู่สองยี่ห้อในรุ่นเดียวกันนะฮะ ทำไมต้องบอกอย่างนี้ มันช่วยให้คุณดูว่า เฮ้ยเห็นริมแบบนี้ เป็นกางเกงของอะไรเห็นริมแบบนี้เป็นกางเกงของอะไร นะฮะมันช่วยบอกคุณได้แต่อย่าไปยึดติดอะไรมากมายนะครับดูเพื่อความสนุกสนานเพลินๆเนาะ อ่ะต่อไป อันนี้ผมเอารูปกางเกงจาก ไม่มั่นใจว่าใช่201หรือเปล่า ทำไมผมไม่บอกอย่างนั้น เพราะว่าอะไรเพราะมันมีผ้า number 2แล้วแสดงว่า1890แล้วแต่เขายังไม่มีเลขหลอดกำกับมันอาจจะอยู่ในช่วงปีคาบเกี่ยวไง1890ซึ่งกำลังจะมี201แต่ยังไม่มีอ่ะมันเป็นช่วง นั่นแหละคาบเกี่ยวช่วงนั้นอ่ะนิดเดียวเองนะครับ นี่ จริงๆผ้า number 2มันก็ตีความว่าเป็น201แหละแต่ตรงเนี้ยมันยังไม่ปั๊มไงผมก็ตีความเอาซะว่า1890เนี่ยปีเนี้ยแหละนะฮะน่าจะเป็น201นะ ให้มาดูรูปขวามือ นะครับ ตรงนี้ ยังไม่มี for over 17 ปีสังเกตนะครับปั๊มกระเป๋าแบบนี้มี2แบบถ้าดูเฉพาะตัวหนังสือนะมี2แบบแบบแรกคือแบบนี้มี the best value กับอีกแบบหนึ่ง for over 17 ปีอันนั้นคือน่าจะ1890คร่าวๆแล้วแบบไม่คร่าวอะประมาณว่า1890แบบพอดีพอดีอะนะฮะกำลังจะเปลี่ยนมีให้มีเลขหลอดอะประมาณนั้นนะฮะอันนี้ไม่ได้ลงลึกถึงตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวจะผิดประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นกางเกงตรงนี้มันจะอยู่ในปีประมาณ1890ผมจะบอกอะไรผมจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ยังไม่มีผ้าของโคนมินนี่ นะฮะเพราะฉะนั้นกางเกงที่เราเห็นตรงนี้ต้องเป็นผ้าของอามอสคิชอย่างเดียวเลย นะ ให้มาดูตรงนี้ครับนี่คือกางเกงของริมผ้าที่มาจากโรงงานอามอสคิชถ้าผมพูดผิดไปผมขออภัยด้วยนะว่าวิธีดูว่าอย่างเงี้ยเป็นของอามอสคิชนะแต่อันนี้คือการจากการที่ฟังมาแล้วก็ไป หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้เกิดความรู้ต่อยอดผิดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อ่ะกลับมาเรารู้ได้ไงว่าเป็นผ้าของอามอสคิชดูครับริมหนาๆเห็นไหมฮะริมหนาๆริมของผมหมายถึงแค่ช่วงสีขาวนะ ริมของผมหมายถึงช่วงสีขาวนะครับไม่ใช่น้ำเงิน ไม่ใช่น้ำเงินบวกขาวนะครับไม่ใช่นะฮะของผมหมายถึงสีขาว ผ้าของอามอสคิชเนี่ยริมสีขาวเนี่ยจะกว้างมาก พอริมสีขาวกว้างมากเนี่ยเขาก็เผื่อปลายผ้าที่เป็นส่วนสีน้ำเงินไว้นิดเดียวพอเพราะว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันพอแล้วไงโดยรวม มันพอแล้วเพียงแต่ว่าสีขาวมันกินพื้นที่ไปเยอะสีน้ำเงินก็เลยโผล่มานิดเดียววิธีการดูของผมนะตัวไหนเป็นผ้าอามอสคิช ริมจะหนาคำว่าหนาคือมีความกว้างเยอะตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยจากเนี้ยหนาอามอสคิชมีสันหรือเปล่าไม่ทราบเพราะไม่เคยจับของจริงแต่เดาว่าน่าจะมีสันอยู่ระดับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น โอเคเนาะเพราะฉะนั้นกางเกงตัวนี้ ประมาณปี1890ปิ่มๆโดยประมาณเลยบวกลบ ไม่เกิน1ปีหรอกวิธีดูริมก็คือริมจะสีขาวเนี่ยจะกว้าง นะเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ผมดูได้แล้วว่าเฮ้ยอามอสคิชริมจะกว้าง ต่อมา นี่เป็นอีกตัวหนึ่งของผ้าอามอสคิชนะครับ มีรูปโลโก้ Two Horse แล้วมี Best Value แต่ยังไม่มี Forward 17 ปีอ่ะก็ประมาณ 1890 เขาก็ปิ่มๆเหมือนกัน 1890 นะครับ ทีนี้ให้ดูว่าริมเนี่ยก็เห็นไหมหนานะตรงเนี้ยโผล่นิดเดียวพอ เพราะความหนาโดยรวมถือว่าใช้ได้แล้วไง ริมที่เผื่อไว้แบบเผื่อขาเผื่ออะไรแบบถือว่าแค่นั้นใช้ได้แล้วนะฮะให้ดูสีขาวเนี่ยหนาหนา ใช้คำว่ากว้างแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีโคนมินแน่นอน แล้วให้มาดูขอบเอว ขอบเอวเขาก็ หนาเอาเรื่องเลยนะครับ อันนี้ริมนี่ช่วงนี้ หนาอามอสคิชหนา ต่อมาใกล้จบแล้ว ทีนี้กางเกงตัวนี้มี2กระเป๋าอ้อโทษที รูปนี้กางเกงกระเป๋าใบเดียวนะครับ รูปนี้ก็กางเกงกระเป๋าใบเดียวนะครับเพื่อให้ดูว่าเนี่ย อามอสคิช ลักษณะของเขาก็คือ ริมมันจะหนาจะกว้างนะครับริมเฉพาะส่วนขาวๆนะจริงๆมันมีเรื่องของ indigo pure indigo กับ synthetic indigo ผสมอะไรต่างๆด้วยนะผมไม่ได้ลงลึกไปขนาดนั้นเพราะยังศึกษามาไม่ดีนะครับดูลักษณะถึง appearance คือที่ปรากฏออกมาก่อนว่าเป็น ริมแบบนี้หนาๆนะครับ อันนี้แม้กระทั่งมี2กระเป๋าแล้ว มี2กระเป๋าแล้วก็ยังมีผ้าของ อามอสคิชอยู่ เมื่อกี้รีวายบอกว่าในปี 1922 เนี่ยใช้ผ้าโคนมินเพียงอย่างเดียวนะแต่บางตำราบาง เว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะที่เป็นของฝรั่งเนี่ยบางเว็บไซต์บอกว่า ผ้าอามอสคิชเนี่ยรีวายใช้ไปถึงปลายปี 1920 เลยนะความหมายคือประมาณปี 1829 2829 อะไรประมาณนี้ สักยุค 30 แล้วถึงเลิกใช้ นะครับ เว็บไซต์ฝรั่งบอกอย่างนั้นเลยแต่รีวาย cut off อยู่ที่เอ้ย ปี 1922 กูใช้โคนมินเพียงอย่างเดียวแล้ว ต่อมา อันนี้ให้ดูริมของโคนมิน อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีใครเคยนำเสนอวิดีโอวิธีดูริมอย่างนี้หรือยังผมเชื่อว่ามีคนรู้เยอะแต่จะมีคนนำเสนอหรือยังก็ไม่รู้นะถ้ามีแล้วผมพูดไม่ตรงกับเขาก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับนะฮะ อันนี้ริมของโคนมินคือ ตรงนี้แคบ ตรงนี้กว้างโดยรวมแล้วเท่ากับของ อามอสคิชนะครับแต่ว่าเนี่ยตรงนี้แคบนิดเดียวส่วนที่เป็นสีขาวแคบนิดเดียวนี่ก็เป็นของโคนมินเหมือนกัน นะครับโคนมินเหมือนกันให้ดูว่าเห็นไหมเห็นความแตกต่างแคบถ้าเป็นอามอสคิชจะกว้าง เปรียบเทียบกันนี่อามอสคิชฝั่งซ้ายโคนมินฝั่งขวานะยิ่งถ้าเห็นมีด้ายสีแดงหรือด้ายสีสีอยู่อันนั้นไม่ใช่อามอสคิชแน่นอน ตรงนี้จะบอกอะไรจะบอกว่า โอเคโมเดลเราคือ โมเดลคือ 1901 ซึ่งโมเดล 1901 เนี่ย โมเดล 1901 นะซึ่ง มันคือปี 1901 ถึง 1922 ซึ่งเราไม่รู้ตรงไหนไง 22 ปี ถ้าเราเห็นริมแบบรูปทางขวามือ รูปทางขวามือแสดงว่าเอ้ย มึง 1915 เป็นต้นไปแล้วเพราะเป็นโคนมินแต่ถ้ามึงเห็นรูปทางซ้ายมือแสดงว่าเฮ้ย มันไปได้ลึกสุดคือ 1922 นะฮะอันนี้คือจากรีวายบอกนะแต่ถ้าเป็นเว็บไซต์ฝรั่งบอกไปจนถึงเกือบต้นยุค 30 เลยนะครับอันนี้ช่วยบอก อายุกางเกงได้คร่าวๆนะฮะการดูอายุกางเกงไม่ใช่เพื่อไปเอาชนะค้าขายครับดูเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้สั้นๆนะครับกลับมาคืออามอสคีชชื่อนี้คือจุดเริ่มต้นของรีวายเป็นบริษัทเดนิมผืนผ้าที่ผลิตผืนผ้าเดนิมยี่ห้อแรกนะครับเจ้าแรกที่รีวายซื้อมาผลิตกางเกงนะครับจนกระทั่งประมาณช่วงยุค กลางยุคอะไรประมาณ 1915 เป็นต้นไปเขาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจของบริษัทเขาอ่ะเขาจัดส่งผ้าให้รีวายไม่ทันเกิดผลกระทบการส่งผ้าให้รีวายไม่ทันนู่นนี่ผลกระทบทางเศรษฐกิจอะไรแบบนี้นะรีวายก็เลยจำเป็นต้องหาซัพพลายเออร์รายใหม่ เสริมขึ้นมาอีกหนึ่งเจ้า ปรากฏว่าใช้โคนมิลแล้วถูกใจก็ใช้เรื่อยมาจนไออามอสคิชเนี่ย พบวิกฤตสภาวะเศรษฐกิจยิ่งไปเจอ ช่วงที่เขาเรียก depression อะไรเงี้ยไม่ได้หมายถึงพายุ อะไรนะแต่หมายถึงว่าพายุเศรษฐกิจอะ ช่วง Wall Street และช่วงจะใกล้สงครามโลกอะไรต่างๆถาโถมเข้าไปทำให้เลิกกิจการในปีประมาณ 1936 มั้งนะฮะแต่กว่าจะเลิกกิจการเนี่ยมีผลกระทบมาก่อนหน้านั้นแล้วทำให้รีวายต้องเลิกซื้อของ อามอสคิชนะครับและมาซื้อโคนมิลตั้งแต่ปี 1915 เป็นต้นไปนะฮะวิธีดูก็ดูว่าของอามอสคิชเนี่ยริมจะกว้างประมาณนี้ของโคนมิลจะแคบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปดูกางเกงวินเทจ ในช่วง1901 ถึง 1922 เนี่ย มันก็จะสนุกหน่อยครับเพราะมันมี2ยี่ห้อค้างกันอะไร ขายร่วมกันอยู่ในปี 1915 ถึง 1922 ประมาณ 7 ปีอ่ะเฮ้ย มันก็ต้องดูนิดนึงนะครับถ้าเห็นโคนมิลก็ 1915 เป็นต้นไปถ้าเห็นอามอสคิชก็เฮ้ยไม่เกิน 1922 ประมาณนั้นนะครับ โอเควันนี้มาไวไปไว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปแบบไม่มีปีไม่มีคุยเลยเนาะ สวัสดีครับ